สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมนะครับแอนคุงนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Plants vs Zombies นะครับ ตอนนี้เรามาถึง ด่านที่ 1-2 แล้วนะครับ ก็ เพื่อไม่ให้ชักช้าเสียเวลาครับ เราก็มาเริ่มกันเลยครับ ในด่านที่ 1-2 นะครับ ครับผมแอนคุงเฮาเหมือนเดิมครับ ด่านนี้ก็จะมีซอมบี้เยอะขึ้นมานะครับ แล้วก็ แถวของสนามหญ้าก็จะเป็น 3 แถวนะครับ แล้วก็ไอเทมนะครับ ก็จะเป็น ดอกทานตะวันเพิ่มเข้ามานะครับ ก็ดอกทานตะวันก็ ราคา 50 นะครับ เอามาวางก่อนครับ ปกตินะครับ ในด่านแรกๆนี่ผมจะวาง 3 ดอกก่อนนะครับ เพราะว่า ในช่วงที่เราวาง 3 ดอกเนี่ย ซอมบี้ยังไม่มานะครับ ด่านแรกๆนะครับ คือแสงอาทิตย์เนี่ยถ้าเกิดเป็นตอนกลางวันเนี่ย มันจะมีให้เก็บเรื่อยๆนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดเรามีดอกทานตะวันเนี่ยก็จะช่วยผลิต นะครับ แสงอาทิตย์ก็จะเร็วขึ้นนะครับ ตอนนี้ผมวางครบ3ดอกแล้วนะครับ ก็เริ่มวางปืนนะครับ ต้นไม้ที่เป็นปืนนะครับ เพื่อยิงนะครับ แต่จริงๆเนี่ยถึงแม้ ซอมบี้มันจะทะลุนะครับ กัดต้นไม้เราตายไปหมดนะครับ มันก็ยังมี เขาเรียกอะไรนะ เครื่องตัดหญ้าอยู่ตรงนี้นะครับ ด้านหลังนะครับ ใน1แถวก็จะช่วยได้1ครั้งนะครับ ถ้าเกิดพลาดพลั้งจริงๆนะครับ แต่ถ้าเกิดซอมบี้บุกมาถึงเครื่องตัดหญ้านี่ก็ลำบากแล้วนะครับ ด่านแรกๆนี่ยังสบายๆอยู่นะครับ แล้วก็ด้านล่างนะครับ มันจะบอกว่าเราอยู่ที่เลเวลอะไรนะครับ ไอหัวซอมบี้ตรงนี้นะครับ มันจะบอกว่าตอนนี้เนี่ยซอมบี้เนี่ยเหลือ เยอะไหมอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นนะครับ ถ้าเกิดเข้าใกล้สมองแปลว่าใกล้หมดแหละนะครับ คือด่านแรกๆนี่ก็จะมี เว็บ ธรรมดานะครับ แล้วก็ Final Wave นะครับ ถ้าเกิดเป็นด่านหลังๆนี่จะมีเป็นเว็บ ใหญ่ๆมาหลายๆครั้งนะครับ แล้วก็ซอมบี้ก็จะโหดขึ้นนะครับ แต่ตอนนี้ยังเป็นซอมบี้ตัวธรรมดาครับ ไม่มีอะไรมากครับ ยิง 2-3 ทีก็ตายนะครับพวกนี้นะครับ เราเก็บดอกทานตะวันไว้เยอะเลยนะครับ ลืมซื้อปืนนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ ด่านนี้ยังไม่ยากนะครับ แต่คือเป็นด่านหลังๆ ถ้าเกิดพลาดแบบนี้นี่ ถึงกับ ชีวาวายนะครับ เนี่ยมีประมาณแค่นี้ครับ หมดละนะครับ Final Wave นะครับ พอฆ่าหมดนะครับ ก็เหมือนเดิมเราก็จะได้ไอเทมมา1ชิ้นนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับ ไอเทมของด่านนี้นะครับ ก็จะเป็น Cherry Bomb นะครับ Cherry Bomb นี้ก็เหมือนระเบิดนะครับ มีประโยชน์มากนะครับอันนี้นะครับ ใช้กำจัดศัตรูที่มาเป็นฝูงๆครับ ซอมบี้ที่มาเป็นฝูงครับ โอเคนะครับ ก็ คลิปนี้นะครับ 1-2 ก็จบแล้วนะครับ ก็ยังไงก็อย่าลืมนะครับ กด Subscribe หรือกดติดตามให้ผมนิดนึงนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันในคลิปหน้านะครับ ก็ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ